ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ภูมิแพ้ by SAI ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อมลภาวะกับโรคภูมิแพ้นะคะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงอัญชลีเสนวงศ์ค่ะ หรือว่าคุณหมอแซนนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณหมอแซนนะคะ
ค่ะ คุณหมอคะ วันนี้ topic หลักของเราเลยค่ะ คือเรื่องของมลภาวะกับโรคภูมิแพ้ ก่อนอื่นเลยพี่อยากจะถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่ามลภาวะอะค่ะ มันคืออะไรและมันประกอบด้วยอะไรบ้างคะคุณหมอ
ได้ค่ะมลภาวะเนี่ยเป็นปัญหาที่เราเจอกันทุกปีนะคะกี่ปีเนี่ยเราก็วนกลับมาเจอปัญหาซ้ำๆนะคะหลายท่านก็เอ๊ะเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงนะคะเราก็ก่อนอื่นเนี่ยเราจะแนะนำก่อนนะคะว่ามลภาวะอะไรซึ่งหลายท่านก็รู้จักคำว่า pollution แล้วแต่จริงๆแล้ว pollution หรือมลภาวะเนี่ยนอกจากนอกบ้านที่เรากังวลกันในบ้านก็มีนะคะในบ้านเนี่ยมาจากไหนมาจากการทำครัวการสูบบุหรี่การจุดธูปนอกบ้านคืออันที่เรารู้จักกันจากควันพิษโรงงานรถยนต์นะคะจริงๆแล้วอากาศบริสุทธิ์ที่เราควรจะได้เนี่ยคือต้องเป็นไนโตรเจนออกซิเจนแล้วก็ก๊าซอื่นๆเนี่ยไม่ควรเกิน 1% นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในนี้จะมีพวกคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนไฮโดรเจนอะไรก็ตามแต่ไม่ควร 1% แต่คราวนี้เนี่ยมลภาวะนะคะมลภาวะมันก็จริงๆแล้วตัวมันเองนอกจากจะมีเรื่อง PM ที่เรารู้จักกันนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของพวกดีเซลไฮโดรคาร์บอนพวกแก๊สต่างๆอีกนะคะแต่ว่าเราก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ PM เยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว PM เนี่ยมันย่อมาจาก particulate matter นะคะถ้าแปลเป็นไทยตรงๆเลยก็คืออนุภาคที่กระจายในอากาศอนุภาคนี้ประกอบไปด้วยอะไรจริงๆมีหลายอย่างค่ะมีตั้งแต่พวกสารประกอบอนินทรีย์ซัลเฟตไนเตรตแบล็คคาร์บอนโซเดียมคลอไรด์เคมีโลหะหนักคือมันเป็นเหมือนอนุภาครวมๆที่ทำให้เกิดเป็นอนุภาคที่เราเห็นเป็น haze เป็นหมอกควัน
อืม
ในอากาศนั่นเองนะคะเป็นมลภาวะโดยรวมซึ่งเราก็แบ่งมันตามขนาดอย่างเช่นที่เราพูดกันบ่อยๆว่าผมเราเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง100ไมโครเมตรอนุภาคนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราวัดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางถ้ามันอยู่ที่10ไมโครเมตรเราก็เรียกว่า PM10 ถ้า 2.5 เราก็เรียก PM 2.5 ดังนั้นเนี่ยพูดคร่าวๆคือถ้าผมเราเส้นหนึ่ง PM 2.5 จะมีอยู่ประมาณ40ชิ้นนะคะสรุปแล้วมันก็คืออนุภาคมลภาวะที่อยู่ในอากาศแล้วก็ยิ่งตัวเล็กเนี่ยมันก็ยิ่งลงปอดเราได้เยอะขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะที่ ฝุ่น PM 2.5 เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดนะคะมันต่างจากฝุ่นทั่วๆไปตามบ้านเรือนเรายังไงอะคะ
จริงๆคำว่า dust เนี่ยก็จะมี ฝุ่นทั่วไปในบ้านเนี่ยก็มีองค์ประกอบหลายอย่างในนั้นนะคะหนึ่งในนั้นก็คือตั้งแต่ PM pollution ที่อยู่มาจากในบ้าน indoor outdoor นะคะนอกจากนั้นยังมีพวกสารก่อภูมิแพ้ซึ่งอาจจะอยู่ในบ้านแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันบางบ้านก็มีอนุภาคหมาแมวไรฝุ่นเกสร
อืม
หรือว่าเชื้อราของแต่ละบ้านนั่นเองนะคะอันนี้ก็มีทั้งสองอย่าง
ค่ะ ทีนี้ค่ะยุคนี้ค่ะเป็นยุคแห่งพวกสมาร์ทโฟนดิจิตอลแอปพลิเคชันต่างๆค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดตอนเนี้ยเราจะใช้ตัวแอปพลิเคชันในการที่จะอ่านพวกค่าอากาศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีในการดูยังไงบ้างคะ
ค่ะ สมัยนี้ทุกคนก่อนออกจากบ้านก็ต้องเปิดโทรศัพท์นะคะดูแอปก่อนนะคะหลายๆท่านก็ต้องดูว่าAQI วันนี้เท่าไหร่นะคะเราต้องดูเป็นตัวเลขทุกวันคราวนี้ AQI จริงๆมันย่อมาจากอะไรนะคะ AQI ก็คือ Air Quality Index หรือแปลเป็นไทยก็คือดัชนีอากาศนะคะ คือมันเป็นสูตรโดยรวมมันคำนวณของมลภาวะอนุภาคหลายๆอย่างแก๊สหลายอย่างมาร่วมกัน cut off โดยหลักๆก็คือประมาณ100ถ้าน้อยกว่า100เนี่ยพอคนทั่วไปพอออกจากบ้านได้แล้วไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้ามากกว่า100เนี่ยควรจะคนทั่วไปก็ควรจะระมัดระวังนะคะแต่คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วคนท้องเด็กเนี่ยก็ควรจะลดกิจกรรมดูแล ค่ะและค่านี้มาจากไหนจริงๆแล้วถ้าเราดูในแอปนี้ดีมากเลยมันจะมีหลายตัวนะคะมี PM 2.5 PM 10 โอโซนคาร์บอนมอนอกไซด์จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือเป็นการดูหลายๆองค์ประกอบซึ่ง PM 2.5 เนี่ยค่ะในแต่ละประเทศเนี่ยก็ดูใช้เกณฑ์ไม่เหมือนกันดีกว่าของไทยเนี่ยเราใช้หน่วยเขาจะเป็น
ค่ะ
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งของไทยเนี่ยเราใช้ประมาณ50ใน24ชั่วโมงใน1วัน ในของประเทศอื่นๆอย่างเช่นอเมริกาจะใช้25ออสเตรเลีย25แคนาดาจะ30เกาหลีอาจจะ35ในแถบโซนไทยฟิลิปปินส์อาจจะใช้ประมาณ50ถามว่าแต่ละเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยทำ เป็นยังไงไหมก็หมายว่าเราดูสังเกตอาการตัวเองเป็นหลักดีกว่าว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงหรือเปล่าแล้วว่านอกจากระดับที่สูงแล้วเนี่ยระยะเวลาที่เราโดนมลพิษเหล่านี้ก็สำคัญด้วยค่ะอื่นๆในนั้นก็จะมีดู
ค่ะ
PM10 โอโซนซึ่งโอโซนเหมือนจะเป็น เราฟังเหมือนเป็นสูตรโอโซนแต่จริงๆโอโซนที่ดีเนี่ยคือมันต้องอยู่เหนือโลก
ค่ะ
6-30 ไมล์ขึ้นไปนะคะถ้าโอโซนมาอยู่ที่ติดผิวโลกเนี่ยมันจะเป็นเกิดจากสารประกอบอนินทรีย์การเผาไหม้ซึ่งไม่ดีก็ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงมลภาวะมาค่อนข้างเยอะเลยอยากจะรู้ว่าแล้วมลภาวะที่เราพูดกันถึงกันเนี่ยค่ะมันส่งผล อะไรบ้างต่อร่างกายของคนเราอะค่ะ
ค่ะ ผลกระทบต่อร่างกายเนี่ยถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยเราก็เห็นกันชัดเจนเลยก็คือเราแสบตาแสบผิวนะคะคัดจมูกหรือว่าเรารู้สึกมึนศีรษะได้คราวนี้
ค่ะ
ที่เรา การทางการแพทย์นี้เราศึกษากันชัดเจนเนี่ยคือศึกษากันมากขึ้นเนี่ยคือผลระยะยาวนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่นในเด็กในคนท้องหรือในคนทั่วไปนะคะอย่างเช่นในเด็กเนี่ยเราพบแล้วว่า มลภาวะการที่ได้รับมลภาวะนานๆเนี่ยจะทำให้การพัฒนาปอดเนี่ยลดลง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการหายใจของคนเราเวลาเราหายใจครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะมี tidal volume หรือปริมาตรของการหายใจเนี่ยอยู่ประมาณ 500 ซีซี ถ้าเราได้รับมลภาวะนานๆเนี่ยเราพบว่าความจุปอดจะลดลงได้ถึง 60 ซีซี ค่อนข้างเยอะเลย นอกจากนั้นคนท้องเนี่ยถ้าได้รับมลภาวะตั้งแต่ตอนไตรมาสแรกๆนะคะ เรามีการติดตามไปแล้วในการศึกษาที่อเมริกาเนี่ยพบว่าถ้าตามเด็กไปถึง 4-6 ขวบเนี่ยพบว่าจะมี IQ ที่ลดลงได้ถึง 2.5 จุดเลยนะคะ ก็เยอะเลย
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยในคนทั่วๆไปหรือว่าคนสูงอายุเนี่ยค่ะ เราก็พบว่ามีผลต่ออายุไข หรือว่าการเกิดโรคโดยโรคเพราะว่ามลภาวะที่เข้าไปเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย อักเสบที่ไหนอักเสบที่เส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองทำให้เกิดโรค หัวใจขาดเลือดหรือว่าโรคสโตรกที่เราได้ยินกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีการศึกษาในจีนด้วยซ้ำนะคะว่า ไปเก็บอายุไขของคนที่อยู่ในแถบเหนือแม่น้ำฮวงเหอซึ่งเป็นเมืองที่เขาพัฒนาปักกิ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็เก็บอายุไขของคนที่อยู่แถบใต้ซึ่งมลพิษน้อยกว่าเนี่ยปรากฏว่าคนที่อยู่แถบเหนือเนี่ยอายุไขน้อยกว่าถึง3ปีเลยนะคะ
ค่ะ อืมแสดงว่ามลภาวะส่งผลต่อเรื่องของอายุด้วยอายุความยืนยาวของอายุคนด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะส่งผลระยะยาวเลยค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เราจะมีวิธีการป้องกันดูแลตัวเองยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะหลายๆท่านก็ถามว่าเอ๊ะถ้าช่วงมลภาวะสูงนี่เราปิดบ้านเปิดแอร์พอไหมอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วต้องเรียนก่อนว่าในแอร์
อืม
ที่บ้านทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ดีไซน์มาให้เพื่อกรองpollution ที่เล็กๆได้นะคะและทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับทิศทางลมหรือว่าอุณหภูมิในห้องอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันก็ยัง WHO ก็ยังแนะนำเป็นเครื่องกรองอากาศนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นหน้ากากถ้าจะออกจากบ้านก็ต้องใส่เป็นหน้ากากนะคะ
ควรใส่หน้ากากป้องกันไว้ก่อนนะคะแล้วก็อยู่ในบ้านควรมีเครื่องกรองอากาศทีนี้เครื่องกรองอากาศนะคะที่ว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมมากหลายๆแบรนด์ออกมาเยอะแยะเลยตัวเครื่องกรองอากาศเนี่ยมันช่วยลดตัวฝุ่นหรือว่ามลภาวะ
ใช่ค่ะ
แบบใดได้บ้างคะคุณหมอ
คือเครื่องกรองอากาศจริงมีหลายชนิดมากเลยนะคะปัจจุบันนี้มีทั้งพวก HEPA filter หรือ Air filter ที่เราได้ยินกันนะคะมี electrostatic หรือพวกที่ทำงานด้วยไฟฟ้าสถิตนะคะพวกที่ใช้แก๊สพวกที่สร้างโอโซนหรือพวกที่ใช้เป็น UV นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำแนะนำในเรื่องของ pollution เราจะเป็นกลุ่มที่เป็น HEPA กับกลุ่มที่เป็น electrostatic หรือไฟฟ้าสถิตมากกว่าแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็นตัวที่สร้างโอโซนนะคะว่าทำให้เกิด มลภาวะมากขึ้นได้คราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากลักษณะของเครื่องกรองแล้วเนี่ยยังต้องคำนวณถึง
อืม
Clean Air Delivery Rate หรือว่าอัตราการกรองด้วยให้เหมาะสมกับขนาดห้องอย่างเช่นถ้าเป็นห้องคอนโดทั่วไปประมาณ45ตารางเมตรเนี่ยควรจะใช้ CAR CARD rate เนี่ยอยู่ประมาณ 320 อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ต้องคำนวณให้เหมาะสมกับขนาดความกว้างของบ้านด้วย
ไม่ใช่ว่าห้องเบ้อเร่อเลยเครื่องกรองนิดเดียวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ผลนะคะอาจจะวางไปก็เหมือนกับไม่ได้กรองอะไร
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะทีนี้ก่อนจะจากกันค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพให้กับคุณผู้ฟังอะค่ะ
ค่ะ ก็นอกจากเรื่องเครื่องกรองอากาศ แล้วก็เรื่องของการใส่หน้ากาก ซึ่งถ้าช่วงนี้เราเป็นช่วงโควิด เราก็ต้องใส่หน้ากากทั้ง N95 หรือหน้ากากผ้าทั่วไปแล้วนะคะ หลายๆท่านก็ถามว่าเรามีมาตรการอย่างอื่นที่จะทำได้ไหมในการดูแลตัวเองหรือเวลาอยู่บ้านนะคะ ก็เริ่มมีการศึกษามากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร โดยเฉพาะที่เรียนก่อนว่ามลภาวะตัวนี้มันทำให้เกิดการอักเสบ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาหารที่จะไปอาจจะไปช่วยเสริมไม่ใช่ทางแก้ทีเดียวนะก็จะเป็นอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ได้แก่พวกวิตามินซี อี เบต้าแคโรทีนนะคะ หรือบางท่านก็ถามเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นที่ฮิตมากนะคะ หลายท่านก็เป็นสายต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยก็มีการช่วยนะคะ จริงๆแล้วมันสามารถช่วยลดได้ โดยเฉพาะพวก volatile organic compound หรือพวกสารอินทรีย์ระเหยง่าย พวกนี้มันจะทำให้กรองผ่านใบมันออกมาเป็นสารที่ toxic น้อยลง ก็มีการศึกษาหลายๆต้นอย่างเช่นพวกแบบเศรษฐีเลื่อนในตีนตุ๊กแกฝรั่งหรือว่าพวกเบญจมาศพวกนี้นะคะแต่ต้องเรียนก่อนว่าพวกนี้เนี่ยมันยังเป็นสเกลที่ค่อนข้างเล็กในการที่เราจะคิดว่ามันเป็นตัวแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
ค่ะ
ยังไงก่อนออกจากบ้านก็ควรต้องมีการเช็คดัชนีอากาศ หรือว่าอยู่ในบ้านก็ต้องมีการยังไงก็ต้องมีเรื่องของ Air Purifier ช่วยเป็นตัวหลักมากกว่า
ดังนั้นก็คือที่บ้านควรที่จะต้องมีตัวเครื่องกรองไว้นะคะจะได้ปลอดภัยจากตัว
ค่ะ
มลภาวะเหล่านี้นะคะวันนี้เรียกได้ว่าเนื้อหาสาระครบถ้วนค่ะสำหรับในเรื่องของมลภาวะและกับโรคภูมิแพ้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณหมอแซนมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะแล้วสำหรับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ